สวัสดีค่ะ พบกับส้มมะพยากรณ์ค่ะ และช่อง YouTube Somma Taro นะจ๊ะ ยังอยู่ที่ Miss Grand International สองพันยี่สิบสอง กันต่อ ขณะนี้เวลา สิบหกนาฬิกาห้านาทีเคาะตัวเต็งที่เหลือคนที่น่าจับตามองก่อนเก็บตกนะ เรามาเก็บตกก่อนก่อน prelim วันนี้ขอเก็บตกนางงามที่เหลือก่อนเพราะว่า ไล่อ่านคอมเมนต์แล้วรู้สึกว่าโอ้ยถ้าจะทำคลิปแยกเฉพาะบุคคลเนี่ยตายแล้วอีกสิบคนนี้ไม่ไหวแน่ คลิปนี้จะเป็นคลิปเก็บตก เป็นคลิปที่รวมนางงามทุกๆคนที่แฟนคลับทั้งหลายอยากรู้อยากทราบ โดยการเปิดไพ่ให้นางงามคนละสามใบ เหมือนคราวที่แล้วเหมือนปีที่แล้วที่เราเก็บตกกัน แล้วฉันจะบอกนะว่าปีที่แล้วอะนางงามที่มงอะมิสเวียดนามอะอยู่ในคลิปเก็บตกนะ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่าเก็บตกสิบประเทศนี้ มีลุ้นปาดตัวเต็งหรือเปล่า เพราะว่าตัวเต็งจ๋าๆได้ทำคลิปแยกไว้ให้แล้วต่างหาก แต่คลิปนี้นางงามเก็บตกมาลุ้นกัน เพราะว่า อย่างปีที่แล้วอะ ในคลิปเก็บตกอะเวียดนามเขาได้ไพ่ดีไพ่สังฆราชไพ่ผู้ใหญ่ไพ่โอกาสอะไรเงี้ยดีเขาก็มงไปเออผู้ใหญ่เขาดีทีมเขาดีแล้วผู้ใหญ่ก็เมตตาด้วยวันนี้เราจะมาดูกันว่า สิบประเทศเก็บตกที่ส้มมะจะพูดถึงมีประเทศอะไรบ้างจับไพ่ประเทศละสามใบโอกาสใกล้มงขนาดไหนเดี๋ยวเรามาวิเคราะห์กันเป็นเปอร์เซ็นต์นะจ๊ะส่วนคลิปลักษณะผู้ครอบครองมงกุฎ Miss Grand International ห้าคนสุดท้ายเดี๋ยวส้มมะจะมาวิเคราะห์ให้ฟังอีกทีหนึ่งนะลุ้นไปพร้อมๆกันไม่ต้องซีเรียสไม่ต้องเครียดอะไรใดทั้งสิ้นค่ะ บอสเป็นคนเลือกค่ะดูแกรนให้เป็นแกรนนี่คือคำที่แฟนมิสแกรนพูดกันอยู่เสมอและบอสคอยบอกอยู่ตลอดเพราะฉะนั้นดูแกรนให้เป็นแกนค่ะแล้วก็ดูคลิปของส้มมะพยากรณ์ให้สนุกไม่ต้องไปดราม่าไม่ต้องไปเครียดไม่ต้องไปจริงจังหมอดูคู่กับหมอเดาคุณจะพูดคำนั้นก็ได้ไม่ผิดแล้วก็ไม่โกรธด้วยนะเดี๋ยวขอสับไพ่ก่อน ลุ้นไปพร้อมๆกันนะว่าจะมีประเทศอะไรบ้าง ขอแบไพ่เลย ขอแบไพ่เลย ประเทศแรกพูดไม่ได้ต้องพูดไม่พูดไม่ได้เวเนซุเอลา อันนี้ก็ได้ข่าวว่าเพิ่งไป เอ็ม ยู มาใช่ไหม ไป เอ็ม ยู มากับวลีเด็ดฉันแพ้ฮานาสตรงไหนเออฉันก็งงอยู่เหมือนกันแหละหลายๆคนเนาะที่มาทัวร์ลงฉันรอบแล้วว่าฉันก็ไม่ได้อคติกับมิสอินเดียนะโธแต่เธอก็เห็นปะสภาพอะอืมก็ตามนั้นแหละไม่ได้บูลลี่นะเธอก็เห็นกันอยู่ว่าเป็นยังไงอะสมยี่ห้อไหมล่ะนะก็ตามนั้นเวแพงนะคะอ่ะมาดูเวเนซุเอลาขอพลังงานไพ่สามใบ หยิบแล้วนะทุกคนเวเนซุเอลา พระสังฆราช แรงได้ไพ่ใบเดียวกับเวียดนามปีที่แล้วเลย เด็กถือถ้วย มีความเป็นเด็กนะเนี่ย มีความเป็นเด็ก มีความชิล ผู้หญิงกับสิงโต โธ ดูถูกเวเนซุเอลาไม่ได้นะ เธอดูสิ พระสังฆราชผู้ใหญ่ดี สิ่งศักดิ์สิทธิ์ดี แสดงว่าทีม เอ็น ดี ทีม support ทีมหลังบ้านดี ไม่เครียดไม่กดดัน ใจดีสู้เสือ รู้ว่าโอกาสมงของตัวเองมีน้อย แต่ด้วยความเป็นนักสู้ ฉันสู้ตาย ฉันพร้อมที่จะพิสูจน์ สิงโตคืออุปสรรค ฉันพร้อมที่จะพิสูจน์ ผู้หญิงคนนี้ปราบสิงโตได้ด้วยมือเปล่า ชุดลาตรีสีขาว จะทำให้น้องไปถึงฝั่งฝัน แต่ถ้าเป็นราตรีสีอื่นก็มาลุ้นกันว่าจะยังไง แต่ชุดราตรีสีขาวเท่านั้นที่จะมงนะจ๊ะ และดูผู้ใหญ่ในกอง คนในกองก็รักนะ สนุกสนาน enjoy นะ ไม่ได้เครียดเลย ไม่ได้กดดันเลย แลดูสนุกกับทุกๆกิจกรรม แล้วอะไรหลายๆอย่างก็ดูสบายตาดีนะ ผลงาน performance ต่างๆค่อนข้างดี หลายๆคนให้การยอมรับ แล้วการเข้าสังคมต่างๆ มนุษยสัมพันธ์ก็ไม่ได้แย่ เพราะไพ่ใบนี้เกี่ยวกับเรื่องของการ enjoy การเข้าสังคม รวมไปถึงเรื่องของการเข้าหาผู้ใหญ่ ถ้ามีโอกาสมงก็มงได้นะ ความหมายไพ่ถึงแม้ว่าไม่ได้มงจ๋าๆเนี่ย แต่ถ้าจะให้เวเนซุเอลาเข้ารอบลึกเพราะผู้ใหญ่เมตตา เพราะสิ่งศักดิ์สิทธิ์เสริมส่งอ่ะดี ถ้านางบูชาเทพเจ้าสายแขกนะ ฉันจะให้นางไปขอพร อ่า องค์พระแม่อุมาเทวี สัญลักษณ์ของผู้หญิงปราบสิงโตได้ด้วยมือเปล่า เธอจำได้ไหม แอนนาเสือก็ได้ไพ่ใบนี้นะจ๊ะ <laughs> ว่าไม่ได้ อ่ะ เอาเป็นว่าเวเนซุเอลามีสิทธิ์ลุ้นเพราะผู้ใหญ่ดี สิ่งศักดิ์สิทธิ์ดี ดูไม่เครียด ดูไม่กดดัน ใจดีสู้เสือ ข้อเสียของเวเนซุเอลามีอย่างเดียว ไพ่ใบนี้บางทีอ่ะอาจจะหยิ่งทะนงตนไปนิดนึง จะมีความอีโก้ จะมีความหยิ่งทะนงตนไปนิดนึง หรือมีความมั่นใจที่มั่นมากเกินไปแค่นั้น นอกนั้นทุกอย่างดีหมด ถ้าเวเนซุเอลาจะเข้ารอบลึกหรือยืนห้าคนสุดท้ายไม่น่าเกลียดเพราะผู้ใหญ่ชอบนะ ต่อไป เม็กซิโก เม็กซิโก เก้าเหรียญไพ่สวยว่ะ โทลาตินน่ะ เก้าเหรียญมากับเก้าดาบเก้าถ้วยว้ายไพ่ไพ่ได้เลขเก้าหมดเลยอ่ะ อ่ะ ให้ top สิบเลยไหมอย่างเงี้ย คือจริงๆเม็กซิโกเขามีข้อดีข้อเด่นหลายอย่างนะ สัญลักษณ์ของไพ่เก้าถ้วยคือคนที่ถือไพ่เหนือกว่า มีข้อดี มีข้อเด่น มีเล่ห์เหลี่ยม มีจุดขายเยอะ เขาเรียกว่าอะไรวะ เม็กซิโกเขามีลูกเล่นน่ะ และดูชีมีความแพรวพราว ชีมีเล่ห์เหลี่ยม ชีมีไม้เด็ด ชีมีไม้ตายอ่ะ แล้วคำพูดการให้สัมภาษณ์ต่างๆดี เม็กซิโกเสียอยู่อย่างเดียวคือไพ่นี้ เก้าดาบ กินไม่ได้ นอนไม่หลับฝันร้าย เครียด วิตกกังวล แล้วกดดันตัวเอง ไพ่ใบนี้มันไม่ใช่แค่กังวลธรรมดานะ แต่มันเป็นไพ่วิตกจริตเลยนะ คิดเยอะคิดมาก ชุดราตรีสีเหลืองสีทอง สวยโดดเด่น สีเหลืองสีทองสีแดงเนี่ยค่อนข้างโดดเด่น แล้วส่งเสริมบุคลิกภาพดีมาก ไพ่อะจริงๆดี จริงๆอยากให้ไปเปิด เขาเรียกว่าอะไรเดีย เปิดดวงเหรอไม่ใช่ ให้ให้ไปทำบุญด้วยแสงสว่าง หรือทำบุญกับคนตาบอดเสริมดวง เพราะว่าชีมีข้อดีเยอะนะ เม็กซิโกอ่ะ ข้อดีความสวยลูกเล่นอะไรต่างๆเนี่ย ชีมีความฉลาดแกมโกงอยู่นะ ชีอ่านเกมออก ชีอ่านเกมเป็น แต่ข้อเสียคือชีกดดันตัวเองมากไปอ่ะ มัน feel แบบว่าอยากมาเพื่อมง อยากมาเพื่อชนะ แต่มันดูเครียด มันดูกดดันมากจนเกินไป จริงๆมีโอกาสได้เข้ารอบลึกนะ คิดว่า ยี่สิบ คนสุดท้ายน่าจะเข้า ไม่น่าจะตุบ แต่จะเข้า สิบ ได้ไหม ลุ้นกันอีกที จริงๆพลังงานไพ่ดี แต่เหมือนตัวน้องเองค่อนข้างเครียดแล้วกดดันเท่านั้นเอง กายหยาบศักยภาพต่างๆอ่ะพร้อม แต่กดดันตัวเองมากไป แค่นั้นจบ ต่อไปมิสแกรนด์ลาว ประเทศเพื่อนบ้านเรา ขอพลังงาน สาม ใบให้กับมิสแกรนด์ลาว มิสแกรนด์ลาวนี่วันแรกที่ดูอ่ะ วันแรกที่มาถึงอินโดนีเซียคือประทับใจมากเลยนะ การพูดการจาการเอ่ยคือสวยดีแบบพูดเก่งพูดฉลาด เธอปีนี้ลาวถ้าเข้ารอบลึกก็ไม่มีปัญหานะ การช่างพูดเนี่ย ผู้ใหญ่ผู้รู้กูรู การได้รับคำแนะนำที่ดีที่เป็นประโยชน์เนี่ยฟังรุ่นพี่ ฟังคนที่มีประสบการณ์ เหมือนเก็บเกี่ยวความรู้ เรียนรู้จากคนที่สำเร็จมาก่อน ความเป็นผู้นำ ความเป็นผู้ใหญ่ กล้าคิด กล้าตัดสินใจ กล้าได้ กล้าเสีย กล้าลงมือทำ ความสามารถหลากหลาย ต่อยอดอะไรยังไงได้ สัญลักษณ์ของแปดไม้เท้า คือความเจริญรุ่งเรือง คือความก้าวหน้า ถ้าเปรียบการทำงานในองค์กร คือการได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง ก็ไม่แน่ใจนะ เข้ารอบมาหรือเข้ารอบลึกมาอย่างเงี้ย เราอาจจะได้เข้าร่วมงานกับองค์กร หรือแบบบอสอาจจะแบบจ้างทำงานหรืออะไรอย่างงี้ก็ได้ เพราะว่าไพ่ใบนี้ผู้ใหญ่เมตตาผู้ใหญ่อุปถัมภ์ เชื่อในเรื่องพญานาคและเชื่อในเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ไพ่ถ้วยเป็นไพ่ธาตุน้ำ น้ำเห็นไหม ผู้ชายนั่งอยู่กลางมหาสมุทร บวงสรวงพญานาค บูชาพญานาค แล้วชุดประจำชาติเขาก็เกี่ยวกับเรื่องของการเอิ้นขวัญนะ การบายศรีสู่ขวัญ มีเรื่องของความเชื่อพิธีกรรมทางศาสนาเข้ามาเกี่ยวข้อง มีการมูเตรูกันเกิดขึ้น ผู้ใหญ่ดี สิ่งศักดิ์สิทธิ์ดี แล้วมองว่าตัวน้องอ่ะมีวุฒิความเป็นผู้นำ มีความโดดเด่น กล้าคิด กล้าตัดสินใจ กล้าได้ กล้าเสีย กล้าที่จะลงมือทำ ความหมายดี เพราะฉะนั้นมิสแกรนด์ลาวเข้ารอบได้นะ เข้ารอบได้ หรือแม้แต่จะเข้ารอบลึกก็ไม่แปลก ภาษาอังกฤษได้ไม่ตายไม่ แล้วที่สำคัญ ใครบอกอะไร ใครให้คำแนะนำอะไรรุ่นพี่ก็ดี ผู้รู้กูรูต่างๆ คอยบอกคอยสอน แล้วเหมือนเป็นคนที่ใช้ธรรมะเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจ มีเรื่องของการเอาคุณธรรมจริยธรรม เอาวิธีการทางพุทธศาสนามาใช้ประกอบร่วมด้วย ความหมายดี เข้ารอบลึกได้ไม่โกรธ เพราะพลังงานไพ่ทั้งสามใบดี ต่อไป มิสแกรนด์ Japan Japan นี่ก็ยอมใจ เอ็น ดี เขาเนาะ Japan อะยอมใจ เอ็น ดี ไหม มาทุกปี มาทุกปี มาเชียร์ทุกปี อุ้มลูกอุ้มหลานมาด้วย ขอพลังงาน Japan หน่อยไพ่ออกมาสี่ใบ ราชินีถ้วย อัศวินขี่ม้าถือไม้เท้า ไพ่ห้าถ้วย ไพ่พระราชาไม้เท้า มีความเสี่ยงต่อการตกรอบนะ มีความเสี่ยงต่อการตกรอบ ไพ่ใบนี้เหมือนไพ่คิดเยอะคิดมาก ไพ่ไม่ยอม move on ไพ่ที่เกี่ยวกับการโทษตัวเอง พยายามหวังว่าคงไม่ใส่ชุดราตรีสีดำ สีน้ำตาล หรือสีเข้ม สีเข้มจะจบ จะจม จะหมอง ประมาณนี้ แต่เหมือนมีความย้ำคิดย้ำทำอะไรบางอย่าง หรือเครียด หรือกดดัน หรือโทษตัวเอง หรือการทำอะไรบางอย่างได้ไม่ดีเท่าที่ควรหรือเปล่าจริงๆความมั่นใจอ่ะมันควรจะมาได้แล้วนะ เพราะว่าไพ่ที่เกี่ยวกับความกระตือรือร้นน่ะค่อนข้างดี หรือว่าตัวน้องมีโลกส่วนตัวสูงหรือเปล่า เจแปนอ่ะ เพราะว่าไพ่ใบนี้บางทีเหมือนเป็นไพ่ลูกคุณหนูอ่ะ มั่นใจในตัวเองมากไป หรือเอาความคิดของตัวเองเป็นใหญ่ จริงๆความกระตือรือร้นดีนะ ความเป็นผู้นำมี แต่มันเหมือนมีอะไรที่เป็นความผิดหวังหรอ หรือยังไม่ยอม move on กับเรื่องอะไรอ่ะ ห้าสิบห้าสิบ กับการเข้ารอบนะ สำหรับ Miss Grand Japan น่ะ แต่ถ้าเข้ารอบได้บางทีก็ต้องไปวัดที่เรื่องของอีโก้แล้วก็ทัศนคติ เพราะไพ่ใบนี้อย่างที่บอกอะเป็นไพ่ที่เอาแต่ใจตัวเอง เป็นไพ่แสนงอน แล้วก็เป็นไพ่ที่เหมือนลูกคุณหนูอะไรอย่างเงี้ย แล้วเลยมองว่าถึงแม้ว่าพลังงานไพ่สองใบนี้จะดีอะนะ แต่มันมีไพ่ใบนี้เข้ามาเป็นไพ่อกหักผิดหวังก็คงต้องตามนั้นแหละ ยี่สิบ คนสุดท้ายลุ้นเอาก็แล้วกันเนาะว่าจะเข้าหรือไม่เข้า พลังงานไพ่เหมือนจะดีแต่ดีไม่สุด แล้วยังมีตรงเนี้ยเข้ามา ซึ่งเป็นไพ่ผิดหวังคอตกอยู่พอสมควรเหมือนกันนะ มิสแกรนด์เนเธอร์แลนด์ ต่อไป มิสแกรนด์เนเธอร์แลนด์ ความหมายไพ่สามใบจะเป็นอย่างไร มิสแกรนด์เนเธอร์แลนด์ยากอยู่เหมือนกันนะ ความหมายไพ่ค่อนข้างดูดี ตรงที่ว่าดึงดูด ไพ่พระราชินีพระจันทร์น่ะ ออร่านะ ความลึกลับซับซ้อน ความมีเสน่ห์ ความน่าค้นหา เป็นคนที่ถ้ามองเผินๆนะไม่มีอะไร แต่เป็นคนที่ยิ่งมองยิ่งสวย และดูมีอะไรที่น่าค้นหา และดูมีพลังงานลึกลับซับซ้อนสำหรับมิสแกรนด์เนเธอร์แลนด์ แต่มันมีไพ่ที่เกี่ยวกับเรื่องของความกดดัน การแบกรับภาระ การแบกความหวังของคนทั้งหมู่บ้าน มันเป็นอะไรที่เหนื่อยหนักหักโหม หมายถึงการต่อสู้ คือสู้จนหลังชนฝา ความหมายไพ่มีห้าดาบ มันมีเรื่องของความขัดแย้งอะไรบางอย่างหรือเปล่า หรือเป็นเรื่องของความผิดหวังถูกทิ้งถูกเท หรือไพ่ใบนี้หมายถึงมีกรณีพิพาทอะไรบางอย่างเกิดขึ้น ยอมหักไม่ยอมงอ หรือมีความเป็นตัวของตัวเองมากเกินไป เกี่ยวกับเรื่องของทัศนคติ เป็นไพ่ต่างคนต่างไป ไม่แน่ใจนะ ว่าจะมีคอนฟ lict อะไรยังไงเกิดขึ้นหรือเปล่า แต่ความหมายไพ่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ กายหยาบอะดี ลุคและดูน่าค้นหาและน่าดึงดูด เป็นคนที่ดึงดูดทั้งเพศเดียวกัน เป็นคนที่ดึงดูดทั้งเพศตรงข้าม ความหมายไพ่อะดี แต่ดูมีความเครียด มีความกดดัน แล้วมีความเศร้าเหงาเปล่าเปลี่ยว หรือว่า เหมือนอารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงอ่ะ หรือเอาแน่เอานอนไม่ได้ ไพ่ใบนี้มันเป็นเกี่ยวกับเรื่องของทัศนคติ ที่อาจจะมีเรื่องของความขัดแย้ง อารมณ์ขึ้นลงง่าย อารมณ์แปรปรวน หรือการควบคุมอารมณ์ยังไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ ลุ้นเอาว่าจะได้เข้ารอบ ยี่สิบ คนสุดท้ายหรือไม่สำหรับมิสแกรนด์เนเธอร์แลนด์ ต่อไปมิสแกรนด์เดนมาร์ก เดนมาร์ก หลายๆคนอวยเช้าอวยเย็น ฉันเห็นนะ ฉันเห็นคนอวยมิสแกรนด์เดนมาร์ก แต่หน้าสวยเนาะ เนาะ สาวผมบลอนด์น่ะ เป็นเดนมาร์กที่แบบ สวย สวยจริงๆ ปฏิเสธไม่ได้เลยว่าสวย ว่าไม่ได้เด้อ ไพ่สวยเด้อ ให้ ยี่สิบ คนก่อนก็แล้วกัน ไพ่ขึ้นแบบเนี้ย เด็กถือเหรียญ เด็กถือไม้เท้า การเดินทางครั้งใหม่ การเริ่มต้นใหม่ เต็มที่ให้รอบ สิบ คนสุดท้ายสำหรับ มิสแกรนด์เดนมาร์ก ไพ่ใบนี้เนี่ยเกี่ยวกับเรื่องของคน support เยอะนะ ชุดราตรีสีแดงสีส้มอย่างเงี้ย หรือสีเขียวก็ได้ไม่น่าเกลียด สีแดง สีเหลือง สีส้ม สีเขียวจะช่วยส่งเสริมบุคลิกภาพ มีเกณฑ์การได้รับข่าวดี แต่คนคนนี้แลดูมี feel แบบ liberty อ่ะ มีความแบบอิสระเสรี ไม่ชอบข้อจำกัด ไม่ชอบข้อผูกมัด มาเดินตามทำความฝันแหละ มาแบบมาหาประสบการณ์ มาอะไรอย่างเงี้ย passion สำหรับการไฟเพื่อมงยังไม่แรงขนาดนั้น เพราะว่าไพ่เป็นไพ่เด็ก เป็น feel มาเดินทางค้นหาความฝัน อยากมาลองทำในสิ่งที่รักและอยากทำ อยากมาลองทำในสิ่งที่สนใจ แต่คนคนนี้เป็นคนที่ดูดูสวย ดูแล้วสบายตา เป็นไพ่ที่ดูแล้วไม่อึดอัดเลย ชิลชิลสบายสบาย ถ้าน้องไฟมากกว่านี้นะ active มากกว่านี้นะ นางปาดตัวเต็งได้หลายคนเลยนะ อันนี้พูดตรงๆ แต่อันนี้พลังงานไพ่ส่วนใหญ่เป็นไพ่พลังงานเด็กอะแรงขับเคลื่อนหรือพลังงานในการไฟในการกระหายมงอะยังไม่ขนาดนั้น ให้เข้ารอบ ยี่สิบ คนสุดท้ายได้นะ ไพ่ขึ้นมาสวยแบบเนี้ย แต่ก็ต้องดูความกระหายมงอะเมื่อเทียบกับคนอื่นนะว่าจะยังไง เพราะว่าถ้ามีความ active มีความกระตือรือร้นดูแล้วสวยดูแล้วสบายตาชุดราตรีส่งนะ ย้ำว่าสีเขียวสีเหลืองสีแดงสีส้มเนี่ยโดดเด่นมาก ยืน top สิบ ก็ได้ไม่น่าเกลียดเลยเดนมาร์กอะแต่มันดูเบาไปนิดนึงแค่นั้นเอง นี่คือข้อเสียของมิสแกรนด์เดนมาร์ก ต่อไปอาร์เจนตินาได้ข่าวว่าเป็นอีกหนึ่งคนที่อ่าเป็นศิษย์เก่า เอ็ม ยู ใช่ไหม เดี๋ยวเรามาดูกันซิว่าอาร์เจนตินาจะเป็นอย่างไรขอพลังงานไพ่หน่อย อาร์เจนตินา เหมือนไพ่จะดีแต่บุญมีแล้วกำบังว่ะ ไพ่เหมือนจะดีนะ แต่บุญมีแล้วกำบัง ไพ่ใบนี้เป็นไพ่ผีบังตา เป็นไพ่ถูกปิดกั้นด้วยอะไรบางอย่าง ไม่รู้ว่าเหมือนมีข้อจำกัด เหมือนมีข้อผูกมัด เหมือนมีอะไรบางอย่างที่ทำให้อึดอัด การถูกจับจ้อง การถูกเพ่งเล็ง การไม่เป็นตัวของตัวเอง จริงๆ passion สำหรับการจะคว้ามงกุฎมิสแกรนด์นะมีสูงเลยนะ จริงๆนะพระอาทิตย์ขึ้นแล้วสว่างกระจ่างใส มันเหมือนตอนเช้าอะ ตอนเช้าพระอาทิตย์ขึ้นวันนี้แดดดีดี แต่สักพักหนึ่งเหมือนมีเมฆมาบังอะ ด้วยอะไรหลายๆอย่าง จริงๆเนี่ยเป็นคนไม่ยอมคน เป็นคนไม่ง้อใคร เป็นคนที่ทำอะไรต้องได้ต้องสำเร็จ มีเลือดนักสู้ มีความพยายาม เพราะว่าไพ่อีโก้ ไพ่ความไฟ ความมั่นใจค่อนข้างสูง แต่อยู่ดีๆทำไมมาตายกับเรื่องของไพ่แปดดาบล่ะ อึดอัดกับเรื่องอะไร ข้อจำกัดเหรอ ข้อผูกมัดเหรอ ถูกจับจ้อง ถูกจับผิด ถูกเพ่งเล็งเหรอ หรือทำอะไรบางอย่างที่รู้สึกว่าไม่ดีเท่าที่ควร หรือผลงานออกมาไม่ดีเท่าที่ควร หรือกดดัน เพราะจริงๆไพ่เดอะซันเป็นไพ่ที่ดีที่สุดใน เจ็ดสิบแปด ใบอะ ความกระตือรือร้นไปสู่เป้าหมายอะ ความพยายาม ความทะเยอทะยาน ความหวังโอกาสและ passion น่ะ มันมาดีมากเลยนะ มันถูกปิดกั้นด้วยนี่เหรอ ไพ่ใบนี้หมายถึงผู้มีอิทธิพลก็ได้นะ หรือหมายถึงอีโก้หรือทิฏฐิที่สูงเกินไป ไม่แคร์ใคร ไม่ง้อใคร อยากยืนได้ด้วยลำแข้งของตัวเอง อยากทำได้ด้วยลำแข้งของตัวเอง อยากทำอะไรด้วยศักดิ์ศรีของตัวเอง รักศักดิ์ศรีแบบนั้นก็ได้นะ มันเลยทำให้แบบเนี้ยมาเป็นปิดกั้น จริงๆอ่ะถ้าพลังงานไพ่สองใบเนี้ยเข้ารอบ ยี่สิบ คนสุดท้ายสบายๆ แต่พอมันมีไพ่การถูกปิดกั้นแบบนี้เข้ามาเกี่ยวข้องอ่ะ ก็ลุ้นเอานะว่ารอบ ยี่สิบ คนสุดท้ายจะเข้าหรือไม่เข้า ต่อไป Miss Grand Dominican Republic โดมินิกานา เป็นอย่างไร ราชินีไม้เท้า ดีนะ ผลงานดี performance ดี เคมีตรงกัน เข้ากับคนอื่นได้ง่าย เตรียมการมาดี เตรียมแผนมาดี The Judgment เป็นสัญลักษณ์ของไพ่คำพิพากษา ทำสิ่งใดได้สิ่งนั้น ผลที่ออกมาเป็นไปตามนั้นเลย มองว่าผลออกมาดี จริงๆ โดมินิกันยืน ยี่สิบ ก็ไม่น่าเกลียด แล้วไพ่การพูดการเจรจาเคมีตรงกันเข้ากันได้ ตัวกรรมการเองก็ชอบนะ ดูแล้วตัวกรรมการเองก็ชอบ เพื่อนผู้เข้าประกวดหลายๆคนก็ชอบ เพราะแลดูเป็นคนที่เข้ากับคนอื่นได้ง่าย ความหมายที่เกี่ยวกับเรื่องของการวางแผนการเตรียมการมาดี passion ความหวัง นี่คือแผนการที่เตรียมตัวมา ความมั่นใจดี โอกาส ความหวัง ความสำเร็จ เพราะว่าสัญลักษณ์ของไพ่เป็นรูปดอกทานตะวัน ดอกทานตะวันเนี่ยหมายถึงความหวัง หมายถึงโอกาส เซนส์แม่นนะ ลางสังหรณ์แม่นนะคนเนี้ย จริงๆ ถ้าโดนแบบ เคมีโดนจริงๆ รอบสัมภาษณ์ดีอะไรดีแล้วหลังบ้านทุกคนรักอะไรอย่างเงี้ยไพ่เคมีค่อนข้างโดดเด่น แต่ข้อเสียก็คือเป็นคนที่รักอิสระไปนิดนึง ไม่ชอบให้ใครมาจู้จี้จุกจิกหรือบงการชีวิต อาจจะไม่แน่ใจว่าจะทำงานร่วมกับองค์กรยากไหม แต่ไพ่เข้ารอบ ยี่สิบ คนสุดท้ายได้สบายๆ แล้วถ้าทุกอย่างมันลงล็อกลงตัวมันคลิกไปหมดนะโอกาสเข้ารอบลึกๆก็ค่อนข้างสูง คนคนนี้ก็น่าจับตามองเพราะว่าไพ่ดี แล้วผลงานที่ทำออกมาไม่ได้แย่เลย performance ดีอะไรดี ไพ่ใบนี้ทำสิ่งใดไว้ย่อมได้สิ่งนั้น แล้วเทวดามาเป่าแตร อิสรภาพการหลุดพ้นสิ้นสุดการรอคอย ความหมายค่อนข้างดีก็ต้องขอทำนายว่าดี ต่อไป มิสแกรนด์ฮอนดูรัส ฮอนดูรัสว่าเป็นยังไง มิสแกรนด์ฮอนดูรัสนะคะ ดูซิฮอนดูรัสเก๋นะ ฉันชอบ แล้วไพ่นางสวยนี่ยะ สี่ไม้เท้าเนี่ย congratulation เธอจริงๆฮอนดูรัสยืนห้าคนสุดท้ายได้ไม่น่าเกลียดนะ หลายๆคนตามอ่ะ เห็นความ enjoy เห็นความลันลา เห็นออร่าในตัวนางยัง เดอะสตาร์ ทุกอย่างเป็นไปตามแผนที่วางไว้ดวงชะตาฟ้าเปิด สามสิบลิขิตฟ้า เจ็ดสิบต้องฝ่าฟันต้องสู้จึงจะชนะ เหนื่อยหน่อยแต่ประสบความสำเร็จการแข่งขันสูงเขี้ยวลากดิน การแข่งขันไม่มีใครยอมใครแต่ไพ่ congratulation สี่ไม้เท้าคือโอกาส คือความสำเร็จ คือการเฉลิมฉลอง คือจุดเปลี่ยนของชีวิต ทำตามแผนที่วางไว้ทุกอย่างจะเป็นไปตามนั้น ออร่ากระจาย เป็นคนน่ารัก เป็นคนมีเสน่ห์ มาลุ้นกัน ถ้าความหมายไพ่แบบนี้ ฮอนดูรัส สิบ คนสุดท้ายก็ได้นะ หรือถ้าเขาจะดันจริงๆ แล้วดวงเปิดเหมือนที่ไพ่บอกความสู้ สู้แบบไม่กลัวตายอ่ะ ยืนห้าคนสุดท้ายได้ก็ไม่น่าเกลียด เป็นอีกคนหนึ่งที่ออร่ากระจาย เป็นคนที่มีความน่าสนใจ น่าจับตามอง และมีโอกาสประสบความสำเร็จ รองสาม รองสี่ ก็ไม่น่าเกลียด ยืนสิบคน ยืนห้าคนได้แบบไม่ค้านสายตา สำหรับมิสแกรนด์ฮอนดูรัส ขอให้สู้ ขอให้ไฟ สามสิบลิขิตฟ้า เจ็ดสิบต้องฝ่าฟัน สู้แล้วจะชนะ มีโอกาสสำเร็จ ต่อไปมิสแกรนด์กาน่า มิสแกรนด์กาน่า ลูกสาวควีนอาบีนากาน่าเหมือนจะดีแต่แผ่วปลายอ่ะ แรกๆมาดีนะ แต่หลังๆเหมือนหมดพลังงาน ไพ่ใบนี้เบื่อหน่ายท้อเซ็ง ตอนนี้เหมือนแบตเริ่มหมด ไพ่ใบนี้เริ่มเหนื่อยแล้วว่า เก็บตัวนานเหลือเกิน ทำไมฉันท้อแล้วว่า passion ตอนแรกดีมากเลยนะ แต่มันเหมือนพลุอ่ะ ต้มเดียวแล้วมันแตกอ่ะ มันแตกแล้วมันดับวาบไปเลยอ่ะ หลังๆมาเหมือนไม่ค่อยฉายแสง มีความเบื่อ ความหน่าย ความท้อ ความเซ็ง แล้วก็ความ nice อะไรอย่างเงี้ยดีนะ ความ nice ความ enjoy อ่ะ แต่ลึกๆนางมีทัศนคติเป็นตัวของตัวเองนะ ไพ่ใบนี้อาจจะมีความหัวดื้อหัวรั้นอะไรบางอย่าง อาจจะมีอีโก้บางอย่างบางประการ หรือถ้ามองโลกในแง่ร้ายพูดจาหยาบคาย ไพ่ใบนี้มีความมั่น หรือว่ามีความอวดดีบางอย่าง ต้องพูดในเรื่องที่รู้ ต้องทำในเรื่องที่รู้จริง ชัดแจ้งเห็นจริง พูดไปเรื่อยหรืออวดรู้อวดดีไม่ได้นี่จะเป็นปัญหา และดูพลังงานแปลกๆอ่ะ และดูหมดพลังหมดไฟยังไงไม่รู้ความหมายไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ลุ้นกันสำหรับการหน้าว่า ยี่สิบ คนสุดท้ายจะเข้าหรือไม่เข้า ต้นมาดีมาก แรกๆมาดีแต่แผ่วปลายเบื่อหน่ายท้อเซ็งท้อหมดพลังงาน ต่อไป มิสแกรนด์ไนจีเรีย ไนจีเรีย ไนจีเรีย ไนจีเรียจริงๆควรยืน ห้า นะ ด้วย ด้วย performance น่ะ แต่ทำไมไพ่เหมือนถูกดองยังไงไม่รู้อ่ะ The Hangman คืออดทนรอคอยเวลาเพื่อพิสูจน์ความสำเร็จอ่ะ หรือมันเป็นไพ่ครึ่งๆกลางๆ สุดไม่สุด สุดไม่สุดยังไง หรือมันมีปัญหาอะไรที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการเงิน หรืออะไรต่างๆ นู่นนี่ จ่ายค่าลิขสิทธิ์ครบแล้วใช่ไหม หรือยังไง เพราะว่าไพ่ใบนี้มันเป็นไพ่ที่แบบว่าแอบผิดหวังแอบนอย หรือบางทีเหมือนจะทำดี แต่บางทีขาดความมั่นใจ หรืออะไรต่างๆที่เหมือนจะมาดี แต่บางทีก็เหมือนโลเล ถ้าไนจีเรียจะเข้ารอบลึกได้นะ ต้องไม่กลัวอะไรใดๆทั้งสิ้น ต้องมั่นใจ ต้อง I don't care จะมัวลังเล จะมัวโลเล จะยึกยึกยักยัก ทำอะไรทำครึ่งครึ่งกลางๆไม่ได้ ใส่ให้สุด ดับเครื่องชนแบบไม่มีอะไรจะเสียแบบนั้นนะดี เพราะว่าถ้าน้องโลเลครึ่งครึ่งกลางๆ ยึกยึกยักยัก หรือยังกักอะไรไว้ยังปล่อยไม่สุดนะ อุปสรรคคือตรงนี้แหละ ถ้ายึกยัก ถ้ายังกัก ถ้าใส่ไม่สุด มันจะเหนื่อย แต่ถ้าน้องใส่สุดอ่ะ มีโอกาสได้ลุ้น เพราะว่าไพ่พระราชาถือเหรียญนั่งบัลลังก์อ่ะ มันมาดี ความสำเร็จ ความมั่นคงอย่างเงี้ย คือยืนท็อปห้าก็ไม่น่าเกลียด แต่พลังงานไพ่ทำไมมันดูอึดอัด ชุดราตรีทำให้อึดอัดหรอ หรือว่าอะไรทำให้อึดอัด หรือรอบ prelim ที่กำลังจะมาถึงในช่วงค่ำวันนี้ น้องทำได้ไม่เต็มที่หรือทำไม่สุด หรือมีปัญหาเกี่ยวกับการเดินเจ็บขาเจ็บเข่าเจ็บเท้าอะไรหรือเปล่ามาลุ้นกันเนาะ ต่อไป มิสแกรนด์แองโกลาไม่พูดถึงไม่ได้ แองโกลา มาช้าแต่มานะ มาช้าแต่มานะ ความหมายไพ่ดี พูดดี แองโกลาสัญลักษณ์ของไพ่สามเหรียญ เครดิต ความน่าเชื่อถือ เงิน งาน ผลประโยชน์ จากการเจรจา เป็นคนที่พูดแล้วน่าฟัง เป็นคนที่พูดแล้วมีทฤษฎีและหลักการ ถ้ารู้จักการใช้สื่อโซเชียลออนไลน์อีกนิดนึงนะ ดีมากๆ แสดงว่าแองโกลาเนี่ยอาจจะเบียดไนจีเรีย อาจจะเบียดกาน่าได้เหมือนกัน เพราะว่าสัญลักษณ์ของไพ่ใบนี้เป็นสัญลักษณ์ของการตอบโจทย์เติมเต็มคนรอบข้างรัก คนรอบข้างเมตตาเอ็นดู มีโอกาสได้รับความยุติธรรม หรือมีโอกาสได้รับข่าวดี หนึ่งถ้วยเป็นเรื่องของความสำเร็จ เป็นเรื่องของข่าวดี แล้วไพ่สองไม้เท้า ถ้าใช้สื่อโซเชียลให้เป็นประโยชน์ ใช้ออนไลน์ให้เป็นประโยชน์ แล้วถ้าได้ภาษาอังกฤษแบบ influence นะ ยืนท็อปห้าได้ไม่น่าเกลียดนะ แองโกลา ถ้าเอาตรงๆนะ ความหมายไพ่แองโกลาดีกว่าไนจีเรียนะ มาลุ้นกันยังไง แต่ถ้าเอาตามความหมายไพ่ฉันให้แองโกลาเข้ารอบลึกแล้วมีลุ้นลึกๆแบบลึกจริงๆ เข้า top ห้าแทนไนจีเรียหรือจะเป็นยืนหนึ่งผิวสีได้ไม่น่าเกลียด ถ้าไนจีเรียเครียดกดดันหรือทำอะไรพลาดเนาะ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่าผลจะเป็นยังไง เรามาลุ้นไปพร้อมๆกันส่งกำลังใจให้นางงามที่เราชอบที่เราเชียร์เนาะ คอมเมนต์ได้วิพากษ์วิจารณ์ได้นะ แต่ขอคอมเมนต์ด้วยความสุภาพ แล้วก็ขอบคุณแฟนมิสแกรนด์ทุกๆคนที่คอยให้กำลังใจคอยให้การสนับสนุนเสมอมา เป็นกำลังใจให้กันและโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ